สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมานำเสนอข้าวหลามหนองมนค่ะ อาหารทานเล่นคู่บ้านคู่เมืองชลบุรี หลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินข้าวหลามหนองมนมาบ้างแล้วนะคะ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยได้ยินค่ะ ถ้างั้นวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านมานั่งรถเดินทางไปทำความรู้จักกับข้าวหลามหนองมนของดีประจำเมืองชลบุรีกันค่ะ ข้าวหลามหนองมนนะคะ ที่มาเนี่ยมาจากในอดีตแล้ว ชาวบ้านหนองมนเนี่ยทำนาเป็นอาชีพหลักค่ะ และทำข้าวหลามขายเป็นอาชีพรอง เมื่อหมดฤดูการทำนาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นไปตัดไม้บนเขาค่ะ ซึ่งอยู่ในละแวกหมู่บ้าน แล้วนำเอาข้าวเหนียวที่ปลูกได้เนี่ยไปแลกกับน้ำตาลมะพร้าวจากบ้านอื่นๆนะคะ เพื่อนำมาทำข้าวหลามขายในหมู่บ้านค่ะ ต่อมานะคะเมื่อมีการตัดถนนสุขุมวิทสายเก่าในปีพุทธศักราช 2485 ก็ได้เอื้อให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวชายหาดบางแสน ซึ่งเป็นที่เที่ยวโด่งดังนะคะ ในยุคนั้นได้สะดวกขึ้น นักท่องเที่ยวเนี่ยจึงแวะซื้อข้าวหลามเป็นของฝากกลับบ้านค่ะทำให้ข้าวหลามหนองมนนะคะ มีชื่อเสียงมากขึ้นค่ะ และนี่นะคะก็คือข้อมูลคร่าวๆของข้าวหลามหนองมนค่ะ ทุกท่านพอจะรู้จักข้าวหลามหนองมนไปกันแล้วใช่ไหมคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมารู้จักชนิดของข้าวกะทิไม้ไผ่ที่เอาไว้ทำข้าวหลามหนองมนกันค่ะ ชนิดข้าวนะคะที่เราใช้ในการทำข้าวหลามหนองมนนะคะ นั่นก็คือ ข้าวเหนียวค่ะ ซึ่งข้าวเหนียวนะคะ ส่วนมากเนี่ยเราจะใช้ประมาณ 10 ถ้วยตวงค่ะ ซึ่งรสชาติข้าวเหนียวก็จะมีความเหนียวนุ่มนะคะ เลยเหมาะแก่การทำข้าวหลามค่ะ ค่ะ ชนิดกะทินะคะ ก็เราสามารถใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปก็ได้นะคะ หรือเราจะใช้มะพร้าวขูดฝอยผสมน้ำต้มสุกนะคะ แล้วก็มานวดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็มาคั้นน้ำกะทินะคะจำนวน 2 ถ้วยตวงค่ะ และเรานะคะก็มาถึงชนิดของไผ่กันแล้วค่ะ ไผ่นะคะก็สามารถเรียงจากคุณภาพได้ดังนี้นะคะ 1 ค่ะก็คือไผ่ข้าวหลามค่ะ เป็นไผ่ที่มีคุณสมบัติพิเศษนะคะ คือปล้องยาวค่ะ 30-60 เซนติเมตรเลย มีขนาดหลายแบบนะคะ ทั้งเล็กกลางใหญ่นะคะ แล้วก็เยื่อไผ่เนี่ยร่อนได้ดีมากนะคะ ตัวการปลอกออกจากลำไผ่นะคะ เวลาเราทำข้าวหลามเนี่ยก็ปลอกออกมาได้ดีนะคะ แบบร่อนออกง่ายค่ะ แล้วก็ได้รูปทรงของข้าวหลามกลิ่นหอมของไผ่ด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ชนิดที่2ค่ะก็คือไผ่ป่านะคะ เป็นไผ่พื้นเมืองค่ะ ที่ให้เยื่อที่มีอยู่ทั่วไปค่ะลำต้นตรงข้อนะคะ ก็จะพองค่ะ แต่เนื้อไม่หนานะคะ มีปล้องค่ะ ภายในก็ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.5 ถึง 2.5 นิ้วค่ะ ค่ะและแล้วนะคะก็มาถึงชนิดสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือชนิดที่ 3 นั่นก็คือไผ่สีสุกนั่นเองค่ะ เป็นไผ่ที่ขึ้นตรงนะคะลำยาวปล้องยาวแล้วก็ใหญ่นะคะ แต่เยื่อไม่ค่อยร่อนค่ะ แต่ก็สามารถใช้ได้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะของชนิดข้าวกะทิและไม้ไผ่ค่ะ ต่อมานะคะเราจะพาทุกท่านนั่งรถพาไปชมกรรมวิธีการทำข้าวหลามหนองมนกันค่ะ ว่าการทำเนี่ยจะยากหรือง่ายยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมที่สำคัญนะคะ ได้แก่ข้าวเหนียว 10 ถ้วยตวง กะทิ 4 ถ้วยตวง เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ และน้ำตาลทราย 1-2 ถ้วยตวงค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นการใส่ไส้ค่ะ ไส้นะคะแล้วแต่เราจะใส่เลยค่ะ ส่วนมากจะเป็นถั่วดำ ถั่วแดง เผือก เป็นต้นนะคะ มาถึงส่วนวิธีทำกันบ้างนะคะ มีดังนี้ค่ะ 1 นะคะ คือการนำข้าวเหนียวที่เตรียมไว้มาล้างน้ำและพักขึ้นให้สะเด็ดน้ำนะคะ ในขณะเดียวกันควรนำไส้ที่ควรจะใส่มาคลุกเคล้ากับข้าวเหนียวที่เตรียมไว้ค่ะ 2 นะคะ คือการนำน้ำกะทิสดที่คั้นไว้มาผสมกับน้ำตาลและเติมเกลือลงไป น้ำกะทินะคะ ควรมีรสชาติที่เค็มนิดหน่อยนะคะ และ 3 นำข้าวเหนียวที่ผสมกับถั่วดำมากรอกใส่กระบอกไม้ไผ่ที่เตรียมไว้ค่ะ เรามาพูดถึงการเผากันบ้างนะคะ ในส่วนของการเผาก็มีความสำคัญไม่น้อยเลยค่ะ ซึ่งการเผาข้าวหลามหนองมนนะคะ จะมีอยู่ 2 แบบ ได้แก่การเผาแบบฟืน และการเผาแบบเตาแก๊ส ซึ่งการเผาแบบฟืนนะคะ จะเป็นการเผาแบบดั้งเดิม อาจจะมีความยุ่งยากและซับซ้อนนิดหน่อย ส่วนการเผาแบบเตาแก๊สจะเน้นความสะดวกและรวดเร็วค่ะ และเมื่อพูดถึงข้าวหลามนะคะ แน่นอนว่าจะต้องนึกถึงข้าวหลามหนองมนเป็นอันดับแรกค่ะ เพราะว่าเขาเป็นของขึ้นชื่อและเป็นเอกลักษณ์ของชาวหนองมนนะคะ ซึ่งใครผ่านมาผ่านไปนะคะจำเป็นจะต้องแวะซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปทุกคนค่ะ เพราะว่าเป็นวัฒนธรรมของชาวหนองมนนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งหนูนะคะก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้ไปอุดหนุนข้าวหลามหนองมนนะคะ